เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นสีดำเทาหลังเล็กๆน่ารักน่ารักอีกแล้วนะครับผมนะ และก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นแรกนะครับเราก็เอาบล็อกสีดำวางไป11บล็อกก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับแล้วก็ต่อมาด้านนี้อีก9บล็อกนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ตรงนี้ก็วางออกมาอีก6บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีก4บล็อก1 2 3 4แล้วก็เลี้ยวออกมาตรงนี้อีก4บล็อก1 2 3 4นะครับมันก็จะเท่ากันพอดีนะครับนะแล้วเราก็วางเชื่อมกันจึ๊บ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 ต่อมานะครับด้านนี้นะเราก็วางขึ้นมาอีก4บล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับผมนะ เราก็วางขึ้นมาก่อนนะครับวางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ วางขึ้นมาให้หมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาทุบเป็นช่องใส่กระจกใส่อะไรที่หลังนะครับ แม่อย่างนี้มันง่ายดีนะครับนะ โอ้โห วางขึ้นมาก่อนนะครับด้านนี้ด้วยนะครับนะ จึ๊บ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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บแล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับวางขึ้นมาก่อนเลยนะครับโอ้โห แม่วิธีนี้ ง่ายสุดๆนะครับผม จึ๊บ จึ๊บแล้วต่อมาตรงนี้นะครับเราก็ต่อออกมาอีก5บล็อกนะ1 2 3 4 5นะครับผมนะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาอีก4บล็อก1 2 3 4นะครับ แล้วก็วางเชื่อมกันตรงนี้ ยึบจากนั้นด้านในนะครับนะเราก็วางปิดไปเลยนะครับ แม่ปิดไปเลยนะครับปิดไปอย่าให้เหลือนะจ๊ะบัดโดพอเราวางปิดด้านบนเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาบล็อกสีเทามาวางตรงนี้นะครับผมนะวางให้มันไปถึงด้านบนตรงนี้จึ๊บโอเค แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ จึ๊บโอเคแล้วก็เว้นไปบล็อกหนึ่งแล้วก็มาวางตรงนี้ จึ๊บตรงนี้เราก็วางไปอีก2บล็อกนะครับจึ๊บจึ๊บ เราก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้แล้วนะครับต่อมาก็เอาบล็อกไม้สนปอกเปลือกนะครับหน้าวางตรงนี้อีก2บล็อกจึ๊บจึ๊บแล้วก็วางขึ้นมานะครับให้มันไปชนกับด้านบนจึ๊บโอเค แล้วก็มาวางตรงนี้อีก2บล็อกจึ๊บจึ๊บให้มันตรงกับด้านล่างเลยนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาไม้สนแปรรูปนะครับผมนะวางปูพื้นด้านในไปเลยนะครับ ก็วางไปให้หมดนี้แหละนะครับผมนะวางปูพื้นไปเลยนะครับเมื่อเราปูพื้นเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็มากั้นห้องน้ำนะครับผมนะเราก็เอาบล็อกสีเทาวางออกมาตรงนี้อีก4บล็อกนะครับนะแล้วก็กั้นไปเลยนะครับ จึ๊บโอเคแล้วก็วางตรงนี้บล็อกหนึ่งจึ๊บตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับผมนะกั้นห้องนอนด้วย แล้วตรงนี้เราก็มากั้นตรงนี้นะครับผมนะ ก็เป็นห้องน้ำนะครับผมนะห้องนี้ แล้วก็ทุบตรงนี้ออกจึ๊บจึ๊บ2บล็อกนะครับเป็นกระจกห้องน้ำนะครับผมในห้องนอนนะครับนะตรงนี้เราก็ทุบออก4บล็อกนะครับ ก็ทุบออกไป4บล็อกก็พอนะครับผมด้านนอกตรงนี้นะครับนะเราก็นับเข้ามา2บล็อกแล้วก็ทุบออกไป4บล็อกอย่างนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับผมนะ จึ๊บแค่นี้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับผมนะที่ต้องทุบต่อจากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มทำหลังคาบ้านกันเลยนะครับนะ เราก็เอา slab บล็อกคอร์สนะครับวางทับไปอีกชั้นหนึ่งนะครับวางทับชั้นบนไปเลยนะครับ นะ วางไปให้หมดนี้แหละนะครับผม เมื่อเราวางทับเสร็จแล้วนะครับนะต่อมาเราก็มาวางรอบๆอ้อมๆแบบนี้นะครับ วางไปรอบๆเลยนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมมีหลายรอบหลายขั้นตอนบัดเถอะนะ โอเค วางไปก็มีผิดมีถูกบ้างบัดโถเอ้ย ตัวผมเนี่ยบัดโถ จึ๊บ จึ๊บแล้วก็มาวางด้านหน้าตรงนี้นะครับเราก็วางออกมาอีก4บล็อกนะ1 2 3 4นะครับ ก็วางออกมาเลยนะครับ จึ๊บ จึ๊บแล้วก็เอารั้วไม้สนนะครับวางออกมาตรงนี้อีก4อัน1 2 3 4นะครับก็เหลือด้านล่างเอาไว้นะครับนะ เราวางแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวด้านล่างเราจะเอาใบไม้มาใส่นะครับผมนะ จึ๊บต่อมาเราก็มาใส่ประตูนะครับจึ๊บจึ๊บประตูห้องนอนกับประตูห้องน้ำนะครับแล้วก็ประตูทางเข้าบ้านจึ๊บจึ๊บ แล้วก็มาใส่กระจกนะครับบัดโถเอ้ยฮะ โอ้โหบ้านหลังนี้ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆบัดโถ แล้วก็กระจกห้องน้ำจึ๊บจึ๊บ แต่หลังมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ นะ จึ๊บจึ๊บตัวบ้านของเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราก็เอาบันไดหินมาใส่ตรงนี้สัก2อันนะครับจึ๊บจึ๊บ ก็เอาไว้เป็นบันไดทางขึ้นนะครับนะ แล้วก็เอาบล็อกหินมาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค จึ๊บแล้วก็เอาใบไม้มาใส่ด้านล่างตรงนี้นะครับผม จึ๊บแล้วก็เอาต้นไผ่มาวางตรงนี้นะครับ ตกแต่งไปอีกสักเล็กน้อยนะครับผมนะ แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะครับ จึ๊บแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆหลังนี้ของเรานะครับนะแม่เป็นไง หลังเล็กๆสร้างง่ายๆนะครับนะ แม่นะครับผมโอเคก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว